ยังไม่สุกเลยค่ะทุกคน ยังเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่สุก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจเจก็มาสวนพริกอีกแล้วนะคะ มาเก็บพริกค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีพริกกินแล้วนะคะ แล้วก็มาถวายหัวหมูค่ะ <laughs> พ่อแม่น้องดินเขามาไหว้เจ้าที่นะคะ เนี่ยทุกคนยังสวยๆอยู่เลยนะคะ เออ ยัง ไม่เน่าเลยนะคะ เขาไม่เน่าเลย แค่ว่าเขาไม่สวย เสียดาย นะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้เก็บเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะได้มาอีกตอนไหนนะคะ แล้วก็นู่น เดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บยอดตำลึงฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งแก้วมังกร นี่จ้า ไปเลยค่ะ นี่ทุ่งนานะคะ นาไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะคะทุกคน น้ำลงแล้วนะคะ ฝนไม่ตกหลายวัน นู่นเราจะเดินไปข้างหลังนู่นนะคะ คนเจอหอยนะคะ <laughs> แต่ว่าเขาเล็กเกินค่ะ นี่ เขาเล็กเกินนะคะ ถึงนี่แล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่เจเจให้ดู ใครเคยกินบ้าง นี่ค่ะ นี่ ทุกคนเคยกินไหมคะ ลูกท้อนะคะ เขายังไม่สุกเลยค่ะทุกคน ยังเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่สุก เดี๋ยวจะพาไปดูลูกที่สุกแล้วนะคะ โอ้อยู่สูงเลยค่ะ สุกหลายลูกอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า นู่นเห็นไหมคะเหลืองๆ นู่นนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ มีต่ำๆอยู่นี่ แต่แม่เจเจเก็บไม่ถึง สูงเกินนะคะ เดี๋ยวค่อยให้พ่อน้องเรนมาเก็บ อุ้ยทุกคนสุกเยอะมาก นู่นด้วยนะคะ นี่อีก อุ้ยสุกเต็มเลยข้างบน เดินมาจนถึง ตรงที่เราหว่านข้าวแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> หญ้าเต็มเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พุ่มตำลึงของเรานะคะ นี่นะคะทุกคน ยอดตำลึงของเรา นี่นะคะ ตำลึงผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ ไปแกงจืดก็อร่อย แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะไม่พอแกงจืดนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวพอลงหม้อไปเขาก็จะเหี่ยวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้ตำลึงกับพริกนะคะ แล้วก็นั่งรอพวกเขาอยู่ใต้ต้นไผ่ เอ้ย อยู่ใต้ <laughs> ร่มแก้วมังกรนะคะ ทุกคน มากันแล้ว จากสวนพริกมาก็ มาที่ เลยมานิดนึงก็จะเป็นสวนของญาติของของพี่สาวแม่เจเจนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แม่น้องมีนกับ น้องไม้นะคะ เดี๋ยวแม่เจจะพาไปดูนะคะ <laughs> ของเขาเขาได้ลงแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย ของเขาเขาได้เขาได้ปลูกลงถุงแล้วนะคะ แต่ว่าของแม่เจเจยังไม่ได้เอาลงเลย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะทุกคน นี่นะคะ ฝั่งนู้นเป็นสวนข้าวโพดนะคะ นี่ เขาได้เอาลงถุงแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะต้องลากสายยางมารดอะ อย่างนี้มันก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่า ยังต่อสายน้ำไม่เสร็จก็ต้องดึงสายยางมารดน้ำนะคะ เนี่ย เขาได้แล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือฝั่งนู้น สวนก็จะอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน อยู่หน้าถนนเหมือนกันนะคะ เนี่ย สวนก็อยู่หน้าถนนเหมือนกัน ลูกค้าจะได้มองเห็นนะคะ เวลาเวลาเราจะทำเลือกเวลาเราหาที่เลือกที่จะทำสวนสตรอเบอรี่เราก็จะต้องเลือกที่ติดถนนนะคะ ลูกค้าจะได้มองเห็นแล้วก็จะได้เลี้ยวเข้าง่ายๆนะคะนี่ข้างหลังนั้นเป็นมันสำปะหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวถ้าลงสตรอเบอรี่เสร็จข้างๆก็อาจจะถ้าลงสตรอเบอรี่เสร็จนะคะนู่นข้างๆนั้นก็อาจจะลงดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะมีตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาถ่ายรูปค่ะ แบบนี้ละค่ะ <laughs> อันนี้เพิ่งทำปีนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะจะยังไงเพราะว่าเขาเพิ่งทำปีนี้ปีแรกนะคะ เมื่อก่อนยังไม่มีนะคะ ถ้ายังไม่มีไอตัวกั้นนี้นะคะ รถก็จะเข้ามาง่าย แต่ว่าพอมีกั้นแบบนี้รถก็จะจะต้องเข้ามาจากทางนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะจะทำให้ลูกค้าน้อยลงหรือเปล่า ลูกค้าเข้ามาน้อยลงหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูค่ะ นี่นะคะ ไปกันค่ะ แม่เจจะน่าจะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ หลังจากนี้ก็กลับบ้านแล้ว น่าจะไม่ได้แวะไหนแล้วล่ะ ว่าจะแวะสวนกะหล่ำก็ไม่รู้จะได้แวะไหมนะคะ แม่ก็เหมือนกันค่ะ ก็ทำเพิงอยู่กันเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> กลับมาคุณตาก็ได้เห็ดนะคะ บอกว่าอยากกินน้ำพริกนะคะ เอออยากกินเขาเรียกอะไร ซุปเห็ดอะค่ะ เดี๋ยวแม่เจเจจะทำซุปเห็ดนะคะ นี่ อันนี้ก็คือหั่นไปแล้วนะคะ บางส่วน นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เจจะเตรียมของแล้วก็ทำกันเลยค่ะพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่ต้มไปกับเห็ดเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะทุกคน ตามใจชอบค่ะ ผักค่ะ ตักเห็ดออกไว้กันนะคะ เราจะเอาไปตำค่ะ ทำซุปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแยกเอาพริกกับกระเทียมออกตำก่อนนะคะ ทำซุปเห็ดกันค่ะ เราจะคัดเอาแต่พริก กับ กระเทียมมาตำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เห็ดค่ะ แล้วปรุงเลยค่ะ ผงนัวตามใจชอบนะคะ <laughs> ใส่มากนัวมากนะคะทุกคน มะนาวนะคะ ตามใจเราเลยค่ะ แซ่บใครแซ่บมันเนาะ ไม่มี ไม่มีเป็นสูตรตายตัวนะคะ การทำอาหารเนาะ เพราะว่าชอบกันคนละอย่าง อร่อยใครอร่อยมันเนาะ ปลาร้านิดนึงค่ะ โขลกให้เข้าๆกันเลยนะคะ ใส่อันนี้เลยค่ะ ใบแมงลักนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ <laughs> อืม แซ่บแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงดีกว่า ข้างนอกเขาตัดหญ้ากันนะคะ จะเสียงดังหน่อย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ช่วงนี้ก็จะเมนูเห็ดทุกวัน นี่ค่ะทุกคน ซุปเห็ดเสร็จแล้วจ้า